นักศึกษาทั้งหลาย ครั้งที่แล้ว ผมได้อธิบายถึงความสำคัญของการศึกษาพระไตรปิฎก ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบไปตอนหนึ่ง ที่นำเรื่องนี้มากล่าวก็เพราะเหตุว่าการศึกษา พระสุตตันตปิฎก ก็ดีพระอภิธรรมปิฎกก็ดีหรือพระวินัยปิฎกก็ดี ทั้งสามปิฎกนี้ เราศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่ง ท่านพระสังคีติกาจารย์คือพระอริยบุคคลในสมัยก่อน ท่านได้รวบรวม แล้วก็รักษา มาไว้ให้เป็นสมบัติของพวกเราตราบเท่าถึงปัจจุบันนี้ ที่เรียกกันว่าสังคายนา ผมได้พูดถึงความเป็นมาโดยสังเขปของพระไตรปิฎก ที่สืบทอดมาถึงพวกเราในปัจจุบันนี้ ว่ามากันอย่างไร และในฐานะที่เราเอง เกิด ในยุคปัจจุบันที่ห่างจาก สมัยพระพุทธเจ้าเกิดตั้ง 2,000 กว่าปี เราจะรู้เรื่องราวในอดีตเมื่อ 2,529 ปีที่ล่วงมาแล้วนี้ได้อย่างไร ซึ่งท่านบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกทั้งหมด พระไตรปิฎกจึงถือว่าเป็นคัมภีร์ที่สำคัญมาก พระไตรปิฎกไม่ใช่ตำราเรียนเหมือนกับที่ นักเขียนตำราทั้งหลาย ให้นักศึกษาได้เรียนกันนะฮะ แต่ว่าเป็นการรวบรวมคำสอนของพระพุทธองค์ขึ้นไว้อย่างมีระเบียบเรียบร้อย เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ต่อกุลบุตรในสมัยหลังต่อมา เราจะรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง ก็ต้องเรียนพระไตรปิฎก แต่ปัจจุบันนี้การศึกษาของเรา เราก็ศึกษาธรรมวินัยเหมือนกันและธรรมวินัยนั้นท่านก็เอามาจากพระไตรปิฎกเหมือนกัน แต่ว่าหยิบที่นู่นมานิดหยิบที่นี่มาหน่อยนึง คือเลือกศึกษาเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างในหลักสูตรนักธรรมตรี เราก็เรียนพุทธประวัติ เล็กน้อย เราเรียน นวโกวาทซึ่งเป็นธรรมะ เล็กๆน้อยๆแล้วก็เรียนวินัย เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรียนกระทู้ธรรมซึ่งก็ขยายความพุทธภาษิต ก็เหมาะกับยุคปัจจุบันที่เรามีอินทรีย์อ่อนลง คือมีสติปัญญาน้อยก็เรียนแค่นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็ เรียนแต่เฉพาะคัมภีร์อรรถกถากับฎีกาเท่านั้น ยังไม่ได้เข้าสู่ตัวพระไตรปิฎก ผมได้กล่าวเมื่อคราวที่แล้วว่าพระไตรปิฎกเนี่ยเปรียบเหมือนกับมหาสมุทร <coughs> ซึ่งทั้งกว้างใหญ่และลึกล้ำ ยากที่สติปัญญาของพวกเราจะยังทั่วถึงได้ เพราะฉะนั้นพระอรรถกถาจารย์ก็ดีพระฎีกาจารย์ก็ดีท่านจึงพยายาม รวบรวมย่นย่อการศึกษา พระไตรปิฎกเนี่ยให้แคบเข้ามา เพื่อประโยชน์แก่การศึกษาของกุลบุตรในสมัยหลังจึงเกิดคัมภีร์อรรถกถาฎีกาขึ้น ก็เพื่อสะดวก และเราก็ได้อาศัยท่านอรรถกถาฎีกานี้เอง ที่ทำให้เราได้รับความรู้ อย่างกว้างขวางต่อไป ฉะนั้น ผู้ที่เรียนอรรถกถาฎีกาแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับ มีกุญแจดอกสำคัญที่จะไปไขตู้พระไตรปิฎกต่อไป ถ้าเราไม่ภูมิใจหยุดอยู่เพียงแค่ว่าเราสอบประโยค9ได้แล้วก็ถือว่าสูงสุดแล้วแล้วก็หยุดการค้นคว้าต่อไป หรือจบนักธรรมตรีโทเอกก็พอแล้วเราไม่ต้องค้นคว้าอีกต่อไป ถ้าคิดเพียงแค่นี้ก็คิดผิด ความรู้แค่นั้นยังไม่พอครับต้องค้นคว้าต่อไป และการค้นคว้าต่อไปค้นคว้าอะไรครับก็ต้องค้นคว้าพระไตรปิฎก และคัมภีร์อื่นที่กว้างขวางออกไปเพราะอรรถกถาก็มีหลายคัมภีร์ฎีกาก็มีอยู่หลายคัมภีร์ นะก็ต้องค้นได้กว้างขวางออกไปอีกเพื่อที่จะได้มีความรู้กว้างขวางออกไปยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่หยุดอยู่นะครับ คือเรียนอรรถกถาฎีกาก็ตามเถอะแต่ว่าไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้น แต่เราค้นคว้าพระไตรปิฎก ก็จะมีความรู้กว้างขวางพอที่จะนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปสอนประชาชนได้ และเมื่อเราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงไปเปิดเผยให้แก่ประชาชนได้รู้ได้เข้าใจ ก็ทำให้ประชาชนเข้าใจพระพุทธศาสนาดีขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นที่น่าห่วงใยว่า พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่นั้นรู้เรื่องพระพุทธศาสนาไม่จริง แล้วก็บางคนก็ไปรู้ผิดๆมานะฮะ บางทีไปเจอพระที่ตั้งตัวเป็นเกจิอาจารย์ เป็นผู้รอบรู้ โดยที่ขาดการศึกษาปริยัติธรรมอย่างถูกต้องก็สอนผิดไปเลย และผู้นั้นก็ยึดถือคำสอนของอาจารย์ว่าอาจารย์สอนอย่างนี้ต้องถูกต้อง เพราะอาจารย์ของเราสอนต้องถูกต้องอยู่ตลอดเวลา ก็เข้าลักษณะเหมือนชาวกาลามชนนะฮะ ผลสุดท้ายก็ทำให้เกิดนานาลัทธิและการปฏิบัติที่ผิดพลาดเกิดขึ้นต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง และวิธีที่เราจะแก้ไขได้ก็คือพระเราต้องเรียนหลักพระพุทธศาสนาที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องกล้าสอน แม้ว่า บางครั้งจะขัดความรู้สึกดั้งเดิมของคนอยู่บ้างเราก็ต้องสอนต้องพูดต้องทำ เพื่อรักษาธรรมวินัยเอาไว้ เหมือนกับเราเป็นพระสงฆ์เนี่ย พระพุทธเจ้าทรงมอบหมายหน้าที่มอบหมายงานอะไรให้เราปฏิบัติบ้าง เราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามที่พระพุทธเจ้าทรงมอบหมาย คือให้นึกถึงว่าเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงมอบหมายงานอะไรที่เป็นหน้าที่ของพระพระจะต้องทำอะไร เพียงแค่เราทำหน้าที่ของพระให้สมบูรณ์เท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องมีใครมาสั่งงานให้เราทำนะฮะ ไม่ต้องให้มหาเถรสมาคมสั่งไม่ต้องให้กรมการศาสนาสั่งหรือใครสั่ง เพราะว่างานที่พระพุทธเจ้าท่านทรงมอบหมายให้นั้นน่ะสมบูรณ์แล้ว ที่เราจะทำประโยชน์สงเคราะห์ต่อประชาชนส่วนใหญ่ หรือสงเคราะห์ต่อชาวโลกที่เขาประสบความเดือดร้อนที่พระเราสามารถจะช่วยเหลือได้ทำงานเพียงแค่นี้ให้สมบูรณ์ในหน้าที่ของพระก็ไม่ต้องอาศัยใครสั่ง ส่วนมากพระเราจะถือว่าเมื่อไม่มีคำสั่งตั้งแต่คำสั่งเจ้าอาวาสคำสั่งเจ้าคณะ เราก็ไม่ปฏิบัติ ซึ่งไม่ถูกนะฮะ พระเรามีหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว หน้าที่ของเราก็คือหน้าที่ของความเป็นพระพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าได้ทรงมอบหมายงานให้พระทุกรูปต้องปฏิบัติ อย่างผมได้ยกตัวอย่าง ที่ทรงมอบหมายงานให้แก่พระสงฆ์ สมัยแรกของการประกาศพระศาสนานะฮะ งานของพระจริงๆเนี่ยรวมอยู่ใน3เรื่องนี้ทั้งนั้นเลย แต่พระเราละเลยไม่ทำให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นจนคนเนี่ยเข้าใจว่าพระนี่มีหน้าที่ประกอบพิธีกรรมมีหน้าที่อยู่กับวัดทำวัดเช้าวัดเย็น ลืมไปว่าพระนั้นมีหน้าที่อะไรบ้าง นี้ก็เพราะเหตุว่า เราลืมคำสั่งของพระพุทธเจ้า สมัยแรกที่สั่งจริงๆนะฮะมี3เรื่องใหญ่ๆเมื่อตอนที่ท่าน เสด็จจากพุทธคยามาโปรดเบญจวัคคีย์ที่อิสิปตนมฤคทายวัน และประทับจำพรรษาอยู่3 เดือนตลอดฤดูฝนเนี่ย ก็มีกุลบุตรออกบวชประมาณ60รูปสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้นในพรรษาแรกใน60รูป พอออกพรรษาพระพุทธองค์ก็ตรัสเรียกประชุม แล้วก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเป็นผู้พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวงทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ เธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนหมู่มาก เพื่อความสุขแก่ประชาชนหมู่มากเพื่อสงเคราะห์ต่อชาวโลก จงแสดงธรรมให้งามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดให้ถึงพร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง นี่เป็นคำสั่ง สมัยแรกนะครับ ก็มี3เรื่องใหญ่ๆ 1ทำประโยชน์แก่ประชาชนหมู่มาก 2สร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนหมู่มาก 3สงเคราะห์ต่อชาวโลก นี่เป็นหน้าที่ของพระ การทำประโยชน์เนี่ย บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าพระจะทำประโยชน์ได้อย่างไร ประโยชน์ที่พระจะทำให้แก่ชาวบ้านนั้นไม่ใช่ทำแต่เพียงว่าพระมีหน้าที่ไปเสริมสร้างสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นแก่ชาวบ้าน ด้วยการสวดมนต์ ด้วยการประกอบพิธีกรรมต่างๆเท่านั้นนะฮะ เราจะต้องไปกระทำอีกหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง ที่เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ การไปสอน การสอนนี้ ก็ไม่ใช่ว่าขึ้นธรรมะเทศอย่างเดียวนะ บางครั้งต้องปฏิบัติต้องทำให้ดู ทำให้เป็น อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่าง ว่าพระในสมัยก่อนนั้นท่านไม่ใช่สอนอย่างเดียวท่านทำให้ดูด้วย อย่างพระไปสอนชาวบ้านปลูกบ้านเนี่ยฮะ ให้รู้จักก่ออิฐถือปูนเนี่ย ท่านทำให้ดู พระอรหันต์สมัยก่อนลงมือทำให้ดูไปพัฒนาหมู่บ้านในชนบทอย่างเงี้ย ก็สอนแม้แต่การสร้างบ้าน แม้แต่การปลูกบ้านแต่นั่นนะครับเป็นการสอน วิชาชีพไปในตัวด้วย วิชาช่างไปในตัวด้วยพระสอนนะครับและพระอรหันต์นะฮะ พระอรหันต์สมัยก่อนนี้ท่านลงมือทำอย่างนี้ท่านสอนให้ท่านทำให้ดูด้วยนะครับ ไม่ใช่พระอรหันต์ในปัจจุบันนี้นะฮะ อย่างที่เราเห็นอรหันต์สมัยนี้นะ ไม่ทำอะไรนะครับ แล้วก็ มีทำอย่างเดียวครับคือปั๊มเหรียญขายกัน แล้วก็โฆษณาคุณวิเศษต่างๆนานา เก่งกว่าพระพุทธเจ้าอีกนะ บางองค์เขียนพิสดารกว่าพุทธประวัติอีก อ่านแล้วแหมเก่งกว่าพระพุทธเจ้า นี่ครับเลอะ แล้วคนก็งมงายหลงเชื่อ ในสิ่งทั้งปวงเหล่านี้มันก็เป็นเหตุทำให้ คนไม่เข้าถึงพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องและก็ไม่เข้าใจพระว่าพระนี่มีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง นั้นการทำประโยชน์เนี่ย พระเราสามารถทำได้ ด้วยการสอนและด้วยการให้เขาปฏิบัติ คือเวลาเนี่ย เรายอมรับกันแล้วว่าการสอนให้คนเป็นคนดีนะ ไม่ใช่ว่าจะเกณฑ์คนมานั่งฟังพระสอนแล้วคนก็จะดี เราคงจำ วิธีการของคนสมัยโบราณท่านใช้คำว่าฝึกหัดนะ ฝึกหัดกายฝึกหัดวาจาฝึกหัดใจ ให้ดีงามใช้คำว่าฝึกหัดท่าน คำว่าฝึกหัดกายเนี่ยก็คือฝึกหัดให้ทำฮะ ให้รู้จักทำอะไรเป็น วาจาให้รู้จักพูดพูดให้เป็น ฝึกหัดใจคือให้รู้จักคิดคิดให้เป็น คิดให้ดี ว่าความคิดที่ถูกต้องความคิดที่ดีนั้นน่ะคิดอย่างไร ทำอย่างไรพูดอย่างไรคิดอย่างไรเขาใช้คำว่าฝึกหัด เราก็ต้องใช้วิธีการอย่างนั้นต้องฝึกหัดชั่นอย่างที่เราฝึกเด็กกราบพระอย่างนี้นะลูกนะ กราบอย่างนี้คุกเข่าอย่างนี้ประนมมืออย่างนี้เนี่ย ฝึกหัดกาย หัดสวดมนต์สวดอย่างนี้ หัดพูด พูดอย่างนี้หัดคิดคิดอย่างนี้เนี่ยเราสอนด้วยการวิธีทำให้ดู พระเราส่วนมาก ทำเหมือนกันท่านผมเห็นบางองค์ทำนะฮะ ทำให้ดูแต่ว่าไอ้วิธีทำเนี่ย มันผิดหลักวิธีการท่าน คือไปเน้นในเรื่องท่าทางมาก อย่างเราจะเห็นบางองค์นี่นะฮะเรียบร้อยครับ เดินช้าๆพูดช้าๆนะ ท่านจะเห็นพระที่ว่าเป็นพระป่าพระกรรมฐานนะ ห่มจีวร คลุมอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ แล้วก็เดินช้าๆย่างทีละน้อยทีละน้อยนะฮะ สำรวมดี แต่ดูแล้วมันกลายเป็นความเฉื่อยชา เหยาะแยะ ไม่กระฉับกระเฉงนะฮะ แล้วก็ดูแล้วมันก็ดีแล้วครับแต่มันเหมาะ <laughs> กับคนแก่ที่ไม่มีแรง แต่ว่าพระหนุ่มๆไปทำคนทำตนเหมือนคนไม่มีแรงอย่างนี้คนดูเขาหมั่นไส้ฮะ บางทีจีวรก็ไม่ซักเหม็นสาบหึงเนี่ย ครับแล้วไปทำอะไรนะครับวันหนึ่งเจริญพรเจริญพรนะไม่ช้าเป็นง่อยตายอ่ะ ครับนั่งพับเพียบแต่ไม่ช้าเป็นง่อยตายแบบนี้ ต้องกระฉับกระเฉงฮะ คำว่าสำรวมนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องทำอะไรช้าๆนะครับไม่มองอะไรเลยเดี๋ยวหน้าแลหลังนี้เดี๋ยวซ้ายแลขวาไม่ใช่อย่างนั้นนะ ครับรถชนตายปัจจุบันเราไปเดินข้ามถนนอย่างนั้นเลย หรือบิณฑบาตอย่างนั้นเลยครับเดี๋ยวทั้งบาตรทั้งคนนะเละทั้งคู่นะ ไม่ได้แล้วครับ ไปเน้นเรื่องท่าทาง โยมเห็นว่าโอ้ท่าทางก็น่าเลื่อมใสนะ <laughs> โยมเห็นใช่ฮะท่าทางน่าเลื่อมใส แต่ถ้าทำอย่างนั้นไปนะฮะแบบไปฝืนกริยาหรือไปฝึกหัดอย่างนั้นน่ะ มันทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนแอ จริงอยู่เรียบร้อย ถ้าเรียบร้อยทั้งกายวาจาใจก็ดี แต่ถ้าเรียบร้อยแบบชนิดเหมือนฤาษีกินเหี้ยแล้วก็ไม่ดี <laughs> พอเหี้ยตายใจก็จับเหี้ยกินซะแล้ว ใช้ไม่ได้นะ คือต้องให้พร้อมด้วยกายวาจาใจทั้งสามอย่าง ดังนั้นการสอนคนเนี่ยฮะก็ต้องใช้วิธีการ ด้วยการกระทำให้ดูด้วยการทำประโยชน์พระจะทำประโยชน์ได้นั้นพระต้องเป็นงานนะ เดี๋ยวนี้ครับเขาเริ่มการศึกษาเขาเริ่มปรับปรุงกันใหม่นะฮะ ผมได้ฟังเมื่อวันสองวันเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้เขามีวิชาขึ้นมาแขนงหนึ่งนะฮะ เขาเรียกว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศึกษา ก็คือเขาจะให้เด็กในการเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่ว่าการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น เขาไม่ได้เน้นในเรื่องของการฟังการเรียนอย่างนี้นะครับแต่เขาจะเน้นในภาคปฏิบัติ คือให้เด็กได้ลงมือทำ เช่นอย่างเขาจะสอนเด็กนะด้านเทคโนโลยีเนี่ย ก็บอกเขาทดลองดูว่าอย่างเขาต่อตู้ฟักไข่นะฮะ ไปให้โรงเรียนตู้หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เด็กเอาไข่มาใส่ในลังฟักให้เด็กดูแลนะฮะ พอ3 วันไข่มันก็ออกนะไก่ออกเด็กมันก็ตื่นเต้น บอกโอ้โห3 วันเท่านั้นไข่ออกแล้ว ตอนเด็กบางคนก็ว่าเด็กบางคนไปเอาไข่ที่แม่มันฟักอยู่แล้วนะ เอามาใส่3 วันมันก็ออกอย่างเงี้ย และไอ้ส่วนใบอื่นๆใหม่ๆมันก็หลายวันหน่อยก็ออกทยอยออกมาเนี่ยเด็กมันเกิดความกระตือรือร้นสนใจ พอเด็กสนใจเขาเด็กก็ฟักไข่เป็นอย่างเงี้ย ก็บอกวิธีสอนอย่างนี้ มันทำให้เด็กทำอะไรเป็น เริ่มเข้าสู่จุดแล้วที่ถูกต้อง พอเด็กทำอะไรเป็นนะครับเด็กชั้นประถมเนี่ยครับถึงแกจะไม่มีโอกาสเรียนต่อชั้นมัธยมชั้นอุดมศึกษาเป็นบัณฑิตทั้งหลายนะฮะ แกก็ออกไปประกอบอาชีพได้ฮะ อย่างน้อยเป็นเกษตรกรที่มีความรู้ก้าวหน้าไปขั้นหนึ่งด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะรู้วิธีฟักไข่นะฮะอันนี้ขั้นหนึ่งนะฮะ แล้วแกก็จะค้นคว้าวิจัยต่อไปเรื่อยๆด้วยวิธีการกระทำเป็นแต่เพียงว่าปูพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ให้แนวความคิดทางวิทยาศาสตร์กับเด็กไว้ ต่อไปพลเมืองก็จะมีความคิดก้าวหน้า เขาเริ่มเข้าสู่จุดที่ถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนาผมฟังเขาอธิบายแล้วผมว่าน่าชื่นใจ น่าชื่นใจว่าการศึกษาปัจจุบันนี้ฮะเขาเริ่มพัฒนาเข้ามาสู่จุดเหมือนพระพุทธศาสนาแล้ว ซึ่งผมพูดมาคอจะแตกตายแล้วครับ20 กว่าปี พูดถึงเรื่องนี้ครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยสนใจฟังเพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาเริ่มรู้เรื่องแล้วนะครับ งั้นต่อไปเนี่ยฮะการศึกษามันก็เข้าแนวทางที่ถูกต้องก็เป็นการพัฒนาคนให้มีคุณภาพสูงขึ้น สามารถทำอะไรเป็น ก็เรียกว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีศึกษา ผมสนใจมากครับผมจะเชิญเข้ามา บรรยายถวายท่านวันหนึ่งนะ ก็ว่า วิชาแขนงนี้เป็นประโยชน์ครับ เป็นประโยชน์ในเรื่องการที่เราจะพัฒนาประชาชน ให้มีคุณภาพสูงขึ้น แล้วต่อไปครับประเทศชาติของเราก็คงจะเจริญรุดหน้ามากเลยครับทางด้านเทคโนโลยี ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีนั้นนะฮะมันเป็นประโยชน์ในด้านการพัฒนา ในด้านการสร้างสรรค์ความเจริญซึ่งก็พระพุทธศาสนานี้พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ฮะ เรื่องความเจริญนี่ ไม่ใช่เป็นพวก conservative ที่ยึดถือไอ้สิ่งเก่าๆโบราณโบราณโดยไม่เปลี่ยนแปลง หัวปักหัวปั๊มอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านสอนให้ค้นคว้าวิจัยแม้แต่ธรรมะก็มีคำว่าธรรมวิจัย อย่างในโพชฌงค์นะฮะธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์อย่างเงี้ย ในโพชฌงค์7ประการนะ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ก็คือการวิจัยธรรม ท่านก็ส่งเสริมการค้นคว้าการวิจัยนะเพื่อความเจริญก้าวหน้าและต่อไปครับพลเมืองเราก็มีคุณภาพสูงขึ้นคือทำอะไรเป็น ไม่ใช่ว่าพอจบปริญญาตรีแล้ว ออกไปไม่ทำอะไรไม่เป็นครับมีแผ่นกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งฮะไปขอสมัครงานไปโชว์งานอยู่ตลอดเวลาครับ เหมือนถือเป็นโฉนดเลยครับ มันก็ใช้ไม่ได้หางานไม่ได้แล้วครับเตะฝุ่นแน่ๆและผลสุดท้ายคนที่จะเป็นพื้นฐานการพัฒนาประเทศเนี่ยก็คือคนระดับนี่ท่านระดับที่ไม่ได้เรียนปริญญาเนี่ยฮะแต่ว่าเขามีความรู้มีความสามารถ ในการที่จะทำอะไรได้ทำอะไรเป็น ผมก็เลยเป็นห่วงว่าพระเราเนี่ยฮะ เราจะไปเป็นผู้นำทางจิตใจทางสังคมได้ เราจะต้องทำอะไรเป็น แล้วก็ต้องนึกตลอดเวลาว่าเรามีอะไรดีบ้างที่จะไปให้ประชาชนเขา ในตัวเราเนี่ยมีอะไรดีบ้าง คือมีความรู้อะไรที่จะสอนประชาชนได้หรือถ่ายทอดสอนพระสอนเณรได้ อันนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องหาใส่ตัวเรานอกเหนือจากธรรมวินัยนะฮะ ธรรมวินัยนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วที่พระเราจะต้องเรียนต้องรู้ แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตต่อการครองชีวิตของประชาชนเนี่ยเราต้องรู้ด้วย เพื่อที่เราจะได้ไปสอนชาวบ้านได้ สอนประชาชนได้สอนเด็กได้ เพียงแค่ท่านมีความรู้เนี่ยไม่กี่อย่างนะครับท่านไปสอนได้นะ เพราะว่าอาชีพเกษตรชาวบ้านเนี่ยมีไม่อะไรเลี้ยงสัตว์ ทำไร่ ทำนา นะฮะแล้วก็ใช้เครื่องมือ ไอ้เครื่องมือเนี่ยครับต้องอาศัยเทคโนโลยี ว่าจะเพิ่มผลผลิตได้ยังไง จะทำงานให้รวดเร็วได้อย่างไรโดยวิธีการประหยัด เนี่ยถ้าพระเราค้นคว้าทำได้นะ ก็ช่วยชาวบ้านได้มาก ไม่ต้องมากแล้วครับ เพียงแค่ถ้ามีความรู้เพาะลูกไก่แจกชาวบ้านท่านก็ได้บุญแล้ว แจกให้เลี้ยงนะครับไม่แจกให้ไปฆ่านะฮะแบบที่ผมแจกวัวแจกควายเนี่ย ผมให้สาบานก่อนนะห้ามฆ่าห้ามขาย ห้ามใช้งานวันพระ เอาไปเลี้ยงเพื่อช่วยงานได้เลี้ยงไปจนตาย ไก่เป็ดก็เหมือนกันท่าน ผมเองมีความคิดว่าอย่างเราให้ทุนการศึกษาแก่เด็กเนี่ย ด้วยเงินนะ ประโยชน์ได้น้อยฮะ อย่างที่เราเห็นคนให้ทุนการศึกษานะครับให้เงินเด็กไปเทอมนี้ให้500 700เนี่ยบางทีเด็กไม่ได้ใช้หรอกครับ ไปถึงบ้านพ่อแม่ใช้หมด ทีนี้วิธีการที่เราจะให้ทุนการศึกษาเด็กเนี่ย ผมเคยแนะและผมเคยทำ ผมแจกลูกไก่ฮะ ไปซื้อลูกไก่นะครับมาแจกมันจะมีฤดูหนึ่งซึ่งลูกไก่ถูกนะฮะ และถ้าว่าเรามีความรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะฮะไม่ต้องไปซื้อครับต่อตู้ฟัก ไข่ลูกนึงเนี่ยฮะไข่เป็ดลูก1 บาทบาท20 ตังค์บาท50 ตังค์ ไก่ก็เหมือนกันบาทกว่าครับ เด็กคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเรียนชั้นประถม3เนี่ยให้เลี้ยงไก่นะฮะแม่ไก่เนี่ยครับ30 ตัวไปเลี้ยงได้ครับ หรือพื้นที่ใดเลี้ยงเป็ดได้เราแจกเป็ดแจกห่าน30 แม่นะฮะ เพียงแค่ไก่30 แม่ไข่ให้ทุกวันเนี่ย วันหนึ่งสมมติว่าวันหนึ่งเอาแค่25 ฟองฮะ เด็กก็จะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า30 บาท นะและยังมีอาหารโปรตีนให้บริโภคด้วย มีรายได้ไม่ต่ำกว่า30 บาท30 บาทนี่เด็กใช้ไม่หมดแล้วครับเด็กใช้บ้านนอกนี่วันหนึ่งอย่างมาก5 บาทครับ ก็ยังเหลือเงินสะสมวันละ25 บาท เด็กก็เอาเงินสะสมเลยครับสะสมไปทุนการศึกษาระดับมัธยมระดับอุดมศึกษาต่อไปได้สบายเลยครับ แล้วเราได้ฝึกเด็กให้รู้จักรับผิดชอบ ผมเคยแนะครูว่าเอาอย่างนี้ให้ตั้งชมรมขึ้นในโรงเรียน แล้วก็ผมเอาไก่มาแจกนะให้ครูเป็นพี่เลี้ยงเพื่อจะได้ฝึกเด็กให้รู้จักระบบสหกรณ์คือการรวมกลุ่มกัน พอไก่นี่ครับ6 เดือนมันก็ไข่ได้แล้วครับ เลี้ยงดีๆนะฮะ6 เดือนโตแล้วครับ แล้วไก่บ้านนี่ไม่ต้องเปลืองอาหารฮะปล่อยให้มันคุ้ยเขี่ยกินบริเวณบ้านเนี่ยครับเพราะว่าบ้านเรานี่มีอาหารเยอะฮะในดินเนี่ยฮะ มีเม็ดหญ้ามีข้าวสุกข้าวเปลือก มีแมลง ทุกชนิดมดปลวกมันกินได้ทั้งนั้นนะไก่พวกเนี้ย มันก็คุ้ยเขี่ยหากินนะ พอได้ไข่ก็เอาไข่มารวมกันที่โรงเรียน แล้วก็ให้ครูทำบัญชีสอนให้เด็กทำบัญชีวันนี้ของใครกี่ฟองกี่ฟองนะ พอถึงเสาร์อาทิตย์วันหยุดที่ไหนมีตลาดนัดก็ให้เด็กนะครับหัดไปขายไข่กันครับ ไปยืนที่ตลาดขายไข่ เสร็จแล้วครูก็สอนเลยว่าเธอถือไข่ไปหนึ่งกระจาดเนี่ยจะเป็นไข่ดิบไข่ต้มไข่ย่างอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็มีหลายไข่ เธอเป็นเถ้าแก่แล้ว สอนเลยว่านี่เธอเป็นเถ้าแก่แล้วเนี่ยอย่างน้อยเป็นเจ้าของกิจการไข่หนึ่งกระจาดครับ ฮะเป็นเจ้าของกิจการแล้วครับแล้วมีผลกำไรแล้วครับ เด็กก็จะรู้วิธีทำมาหากินนะฮะรู้เรื่องการตลาดรู้วิธีค้าขายว่าเนี่ยเขาทำมาหากินกันอย่างนี้นะ ฮะต้องเริ่มอย่างนี้ทั้งนั้นนะท่าน แล้วต่อไปเด็กก็จะมีความรู้กว้างขวางพัฒนาเรื่อยไปครับแกก็จะมีช่องทางทำมาหากินเรื่อยไป ตั้งแต่เด็กเนี่ยครับรู้จักค้าขายแล้ว พอโตขึ้นก็จะเป็นทั้งนักเกษตรกรทั้งการตลาดรู้หมด แล้วก็ไม่ต้องถูกต้มอย่างที่เขาต้มกันทุกวันนี้ครับ เหมือนชาวนาถูกหลอกทุกวันนี่ครับหลอกจนกระทั่งเลยฤดูนาแล้วนะครับข้าวยังไม่รู้เลยว่าจะขยับจริงหรือเปล่า อย่างประกันราคาข้าวเนี่ยนะฮะหลอกจนกระทั่งข้าวหมดนาแล้วแล้วก็พอเหนื่อยหน่อยก็เงียบกันไป พอใกล้ๆข้าวออกก็เอาละครับทำเป็นข่าวทะเลาะกันเถียงกันฮือฮากันพักหนึ่งแล้วก็เงียบไปอีกหลอกกันเงียบไม่สิ้นสุดท่านหลอกกันมาหลายสิบปีแล้วครับ แล้วชาวนาก็โงหัวไม่ขึ้นนะ จนอยู่เงียบตลอดเวลา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินอย่างนี้ครับงกงกเงินเงินไปวันๆนึง พอกินบ้างไม่พอกินบ้างเนี่ยฮะ ใครล่ะครับจะช่วยได้ พวกเรานี่แหละครับต้องไปช่วยไปสอนเขา แล้วก็สอนเด็กนี้ให้ฉลาดขึ้นมารุ่นหลังๆนะฮะ แล้วเด็กพวกนี้ต่อไปนะครับจะเป็นทั้งเกษตรกรเป็นทั้งนักการตลาดที่ดี แกก็จะมีเงินมีทองเหลือใช้